โอ้อันนี้น้ำจิ้มวันนี้ น้ำจิ้มก็เด็ด อาหารก็อร่อย โอ้ เนื้อใสๆนะครับเนื้อใสมากวันนี้พี่น้องดูเนื้อแต่ละอันนี่คือเนื้อแบบใสๆเลยนะน้ำก็เดือดแล้ว เสิร์ฟมาพร้อมกับเต็มเขียงแล้วพี่น้องคุณสายเนื้อวันนี้ต้องจัดเต็มครับเนื้อน่องลายสายจวดเลยพี่น้องเจ้าห้องเสียวัดมา สดแบบบั้งไฟล้านเอานะ สูตรหอมเลยครับพี่น้องป้าโทวันนี้ อลังการงานสร้างครับพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องอืม สายเนื้อห้ามพลาดครับวันนี้เมนูเราเด็ดมากครับพี่น้องข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆข้าวคั่วคั่วกับเตาถ่านครับถึงจะสุกจริงแล้วก็หอมถึงข้างในวันนี้เราใส่ใบมะกรูดเข้าไปเพิ่มความหอมของข้าวคั่วครับพี่น้อง เนื้อน่องลายสายจวดวันนี้จัดเต็มแน่นอนเดี๋ยวลุงเด่นคั่วข้าวคั่วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากิน เนื้อน่องลายจุ่มเพี้ยครับพี่น้องสูตรนี้รับรองว่าสายกับแกล้มตอนสงกรานต์รับรองสุดติงครับพี่น้อง ขมๆเลย มาแล้วครับพี่น้องวันนี้สายเนื้ออย่ารีบไปไหนนะครับพี่น้องวันนี้ สูตรแจ่วขี้เพี้ยแบบหอมๆนะสูตรนี้กินกับเนื้อน่องลายลวกสะดุ้งครับพี่น้องสุดติ่งแน่นอนครับนี่ดูอืม มาแล้วครับข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆนะครับนี่พริก ยอดสนนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเราจะเอามาทำน้ำจิ้มแบบแซ่บๆครับเนี่ย ยอดสนของแท้เลยครับตอนไปศรีสะเกษ พี่น้องดูคั่วไฟอ่อนๆนะครับ มาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศเย็นๆข้าวคั่วคั่วใหม่ๆแล้วก็พริกป่น พริกยอดสนครับพี่น้องวันนี้ได้ของดีพี่น้องบอกเลยว่าของเด็ดมากวันนี้ นี่เพี้ยหัวดี จากร้านแม่มันอีกแล้วครับวันนี้นะ วันนี้ได้โอ้โหเนื้อน่องลายมาผมไม่อยากจะบอกผมขอเทเลยพี่น้อง น่องลายมาหกร้อยครับ นี่โอ้ นี่เป็นชิ้นแบบนี้พวกพี่น้องพวกนี้นะ อ่าเขาเรียกว่ากินกับอ่า นี่แหละน่องลายลวกจิ้มที่เหลือบางส่วนเราก็จะเอานึ่งนะผัดจังโก้นะที่คน อีสานเขานิยมกินกันนี่ โอ้โห เนื้อใสๆนะครับเนื้อใสมากวันนี้พี่น้องดูเนื้อแต่ละอันนี่คือเนื้อแบบใสๆ แล้วก็เป็นเส้นนี่เลย ดู ดูน่องลายเรานี่เลยครับหั่นมาแล้วก็เอาทำเป็นลวกจิ้มพี่น้อง กินกับเจียวเพี้ยขมๆเนี่ยต้องเมนูอย่างนี้นี่ หั่นมาข้างในมันจะเป็นลายเส้นๆนะครับจะสวยมากเลยนี่ โอ้โหน้ำลายน้ำลายแตกครับเกือบสามโลอ่ะนี่พี่น้อง นี่เลย เดี๋ยวหั่นมานะ สุดติงเดี๋ยวมีหม้อไฟด้วยแล้วก็มี ลวกสะดุ้ง มีตะไคร้ใบมะกรูดครับเป็นห้องซอยบางๆน้ำจิ้มต้องเข้มข้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอานี่ไปปั่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ทำน้ำจิ้มน้ำลายแตกครับเดี๋ยวผมจะเตรียมหม้อไฟมาด้วย จุ่มห้อนๆสายเนื้อสูตรนี้บอกว่าเลยงานสงกรานต์บ้านเราแซ่บสุดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปคั่วแป๊บนึงครับเอาไปตำแป๊บนึงมาแล้วครับพี่น้องน้ำจิ้มแจ่วสูตรนี้ลองดูเพี้ยหัวดีแล้วก็ใส่ดีวัวครัวลุงเด่นลงไปตามด้วยพริกป่น สูตรนี้มันจะหอมมากกับไอ้ ตรงข้าวคั่วครับข้าวคั่วทั่วไปก็ ไม่หอมเท่ากับข้าวคั่วตรงนี้แล้วก็ยิ่งเราคั่วกับเตาถ่านครับพี่น้องมันจะกลิ่นให้มันสุกถึงข้างในครับมันจะหอมมาก นี่ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป มันจะหนืดๆอ้อมหนืดๆหน่อยกินกับเนื้อน่องลายสะดุ้งนะครับพี่น้อง คนเบาๆ ป้าตุกกลิ่นใบมะกรูดคั่วขึ้นมาแล้วครับ เพี้ยหัวดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อือหือ นี่ น้ำลายแตกเลยพี่น้องใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงให้มันหนืดๆหน่อยนึงนี่นี่ ตามน้ำปลาด้วยตามด้วยน้ำปลาอย่างดีครับเราอย่าลืม หน่อยหนึ่ง แป้งนัวน้อยหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อกี้มูรูไม่ลง นี่เอาแบบทีเดียวจบไปเลยนี่ คนหน่อยๆ ความข้นยังไม่มาครับพี่น้อง นี่รอข้าวคั่วทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับหอมแดงซอย ครับชีฝรั่งครับพี่น้อง ชีฝรั่งซอยยิกๆต้นหอมซอยบางๆนี่นะครับ ดูความหนืดของก่อน แป๊บเดียวความหนืดจะตามมานะครับ ถ้าข้าวคั่วใส่ไปตอนนี้เลยรอมันหนืดเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแข็งเลย นี่ แจ่วกินกับเนื้อครับพี่น้องดู เดี๋ยวขอชิมหลังกล้องให้ดูฟังเสียงแป๊บนึงนะครับ สุดยอดขมหวานครับพี่น้อง นี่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 เอาไว้กินสงกรานต์ครับพี่น้องสุดยอด แล้วนี่เนื้อน่องลายต้องสไตล์นี้เลยพี่น้องเดี๋ยวหั่นบางๆแล้วเอาไป ลวกใส่ตะไคร้ซอยนะครับนี่อันนี้ตัวนี้เล็กๆเนี่ยบางคนนี่ แม่มันบอกว่าบางคนเนี่ยเขา ซอยจุเขาไม่เอาเนื้อสันนะครับเนื้อสันมันอาจจะนุ่มเกินไปสำหรับเขาเขาชอบที่มันแบบเคี้ยวแล้วมันดังกึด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 เนี่ยเนี่ยโอ้พี่น้องดูลุงเด่นหั่นให้ดูเนี่ยกล้องกล้องมาดูใกล้ๆให้หน่อย นี่ นี่นะ นี่ หั่น นี่ครับ สายก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะเขาจะหั่นไอ้ไอ้เนื้อน่องลายเนี่ยนะครับหั่นบางๆเนี่ยนะแล้วก็เอาน้ำร้อนลวกปื้ดเราออกเลยครับมันจะได้ไม่เหนียวดู ดูสีสันนี่ อืมนี่ ดู ข้างในข้างหลังนี่เป็นเอ็นแก้วนะครับพี่น้องแต่ว่าพวกนี้ซอยกินได้หมดเลยสีสวยมากพี่น้อง สีแบบ สายเนื้อนี่เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูวันนี้นะ รับรองใครได้ชิมแล้ว ติดใจแน่นอนพี่น้องเนี่ยหั่นบางๆไปเลยครับนี่ ตัวนี้ก็หั่น นี่หั่นบางๆ เดี๋ยวเอ็นแก้วเราเอาใส่หม้อไฟครับ อ่านี่หั่นแป๊บนึงครับ นี่ สายซอยจุ คนทางอีสานเขาผัดจังโก้หรือภาคกลางบางที่เขาเอาไปทำเป็นผัดเผ็ดเนื้อน่องลายครับพี่น้อง มันจะเป็นเอกลักษณ์ของความอร่อยนี่ ทำชาบูทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนื้อแบบเน้นๆตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นเนื้อน่องลายใหญ่ไอ้ตัวเล็กๆนี่ผ่ากลางออกมาครับตัวนี้สวยมากนี่ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็เด็ดเลยเด็ดปัดให้ดู กล้องมาดูหน่อย นี่ ชิ้นใหญ่ นี่ นี่ถ้าถ้าก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาส่วนนี้เลยพี่น้องนี่นะถ้าก๋วยเตี๋ยวนะ เขาจะหั่นอย่างนี้เลยครับ พอมันเจอน้ำร้อนปุ๊บเนี่ย มันจะ สะดุ้งฟูขึ้นมาเลยครับนี่ สายเนื้อนี่ เป็นยังไง นี่ จริงๆต้องต้องลืบตรงนี้ออกนิดนึง ลืบลืบหนังตรงนี้ออกก่อนอ่ากล้องเอาแบบถ่ายเต็มเลยครับพี่น้อง จะได้เห็นแบบความน่ากินของ เนื้อน่องลายลุงเด่น คนเหนือ พี่น้องคนเหนือเขา จุ่มแบบนี้ได้หรือว่าเอาไปทำเป็นจิ้นนึ่งครับพี่น้องเนื้อน่องลายนึ่งน้ำพริกขาโอ้โหอันนี้สุดยอดวันก่อนทำกับเชฟพงคนดูเป็นเอาไปลงเพจคนดูเป็นล้านเลยครับคือ อันใหญ่ๆนะ เหมาะขนาดครับ อันนี้ผมก็จะหั่นบางๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาเรียงใส่เดี๋ยวผมจะไปรวนกับน้ำร้อน โอ้น้ำลายไหลครับ แล้วส่วนหนึ่งผมก็จะวางบนอันนี้เลยแล้วก็เอาไปจุ่มอ๋อ มาก่อนอื่นเลยพี่น้องไหนๆก็ไหนๆละไม่ไหวครับ พี่น้องก็ก็มาดูใกล้ๆนิดนึงนี่นี่นี่น่องลายของแท้ต้องแบบนี้ครับ ของแท้เห็นป่ะ นี่ดูสีสัน นี่นะ อันนี้ จิ้มอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวจิ้มดูก่อน จิ้มดูก่อน เราเอาไปลวกก็อร่อย อืม น้ำจิ้มเทพมาก ข้าวคั่วใหม่ๆ พริกป่นใหม่ๆอืม สุดติงอันนี้ ถ้าจะให้อร่อย น้ำเดือดๆ จุ่มไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจุ่มเข้าไปครับ นับสามสี่ทีหนึ่งสองสาม พี่น้องดู อันนี้คือ สีของ เนื้อน่องลายที่มัน ลวกสะดุ้งครับ จุ่มจิ้มกับนี้จุ่มกับแจ่วพี่อันนี้ ดูสี ดูสีสัน ขออนุญาตครับ อือหือ หวานมาก โอ้สุดยอดครับ อืม มาถูกทางแล้วสงกรานต์นี่จัดเมนูนี้เลยถูกทางแน่นอนอาหารแป๊บนึงครับ โอ้อันนี้น้ำจิ้มวันนี้ น้ำจิ้มก็เด็ด อาหารก็อร่อย ครับ ไอ้ที่เป็นเอ็นแก้วพวกนี้นะครับสีขาวๆนะเดี๋ยวติดมามันจะเป็นเอ็นแก้วต้มไม่รอเลย แป๊บหนึ่งนี่ สีเหลืองเลยครับ เดี๋ยวมีดคมมากนะแต่ว่าเนื้อนี่มันก็จะเหนียวติดนิดนึง เออ อืมนี่ สายเนื้อครับพี่น้อง หวานมากเลย หวานจริง สูตรนี้นี่ เนื้อก็หวานเจียวก็อร่อยครับ เหมาะขนาด เออสายเนื้อมาถูกทางแล้ว อ่ะหั่นแป๊บนึงครับพี่น้อง อืมแบบพี่น้องได้ที่แล้วนะน้ำก็เดือดแล้ว เสิร์ฟมาพร้อมกับเต็มเขียงแล้วครับพี่น้อง คุณสายเนื้อวันนี้ต้องจัดเต็มครับเนื้อน่องลายสายจวดเลยพี่น้องอือเนื้องามๆน่องลายสวยๆเลยก่อนอื่นเลย ใส่ซุปเนื้อก้อน มันจะมันจะน้ำซุปจะนัวมากไม่ต้องใช้แบบกระดูกซุปแล้วนะ เมื่อไหร่โฆษณาจะเข้าสักทีนี่เนี่ย ซุปเนื้อก้อน ใส่ไปเลยครับพี่น้องน้ำเดือดๆตุ๋นเตาถ่าน คา ใส่ข่าแก่ครับตะไคร้ ลงไป นี่ซุปเนื้อก้อนลงไปฉีกใบมะกรูด ใบมะกรูดเข้าไปอันนี้เป็นลวกจิ้ม สูตรนี้เดี๋ยวมีกระหล่ำปลีมีผักหลายอย่าง ลองใส่ดูครับตุ๋นเนื้อนะใบผักไผ่ หรือว่าใบผักแพรวนะครับเอาใส่ในน้ำซุปไปด้วยน้ำซุปจะหอมมากอันนี้สูตรยายทัน ใส่ลงไปในเป็นน้ำซุปครับทานได้ด้วยใส่ไปเลยนี่ รอน้ำเดือดๆมาก็ จิ้มจุ่มได้เลยเนี่ยกินแบบบ้านๆ อันนี้จุ่มเล่นๆแต่ว่าจุ่มมันจะไม่ทานในโรงเรียนจะเอาไปรวนกับกระทะร้อนๆ เสิร์ฟมาจานสวยๆแล้วที่เหลือใครมาพี่น้องมาก็นั่งกินกันไปครับ นี่นะเดือดๆนะจุ่มลงไป นี่เลย โอ้ถ้าไปนั่งริมน้ำนะพี่น้องกินบรรยากาศอย่างนี้นะโรงเรียนบอกกันเลยว่า ฟินสุดๆพี่น้องดูนี่ พี่น้องดู นี่ลวกปุ๊บทีเดียวออกมาเลยนะครับพี่น้องแล้วก็หยุดนี่เห็นไหมโอ้ น้ำลายแตกถ้าแช่นานแข็งครับห้ามเอาใส่ไม่ต้องใจดีเผื่อคนอื่น อยากกินแล้วลวกแล้วกินเลย อืมนุ่ม แจ่ววันนี้โคตรเทพจริงครับ อืม แจ่วแบบ อืม ทำขายได้ไหมเนี่ย พริกใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆอืม ใส่ดีลุงเด่นเพี้ยหัวดี สูตรติ่งนะพี่น้องคนเลยครับพี่น้อง อืม ได้แล้วเนี่ยนะ นี่กล้องมาดูนี่ครับพี่น้องอืม ดูดู น้อง น้ำร้อนๆนะลวกแป๊บเดียว ลวกติดกับใบ ผักไผ่ผักแพรวมาอย่าให้เนื้อมันสุกเกินครับเวลาจะกินก็ ลากมาเลย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้ โอ้ย สุดติ่งครับหอมมาก เนื้อน่องลายครับสายเนื้อลุงเด่นแนะนำเลยว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวครับถ้าได้ชิมสูตรนี้นะ น้ำจิ้ม วันนี้ได้รับไปประกาศเลยน้ำจิ้มวันนี้ครับแซ่บมาก นี่แหละมันสุดติ่งครับสุดติ่งของสายเนื้อ ชิมดูครับพี่น้อง อืมนุ่มมาก หวาน นี่ทำขายได้เลย จริงๆมันต้องไปลวกก็ได้มันกินแบบบนเขียงนี้ก็อร่อยนะพี่น้องใครมาก็เชิญมากินกินบนเขียงนี้เลย เดี๋ยวเพราะเอ็นแก้วพวกนี้เอาตุนได้เลยเนี่ยนี่ พวกเอ็นแก้วปลายปลายปลายเอ็นเนี่ยพวกนี้พวกนี้ครับพี่น้องเนี่ยนี่นะ เป็นเอ็นแก้วครับนี่ ถ้าตุนมานานๆเวลาถึงเนี่ยมันจะเป็นสีสีทองเหลืองอร่ามฉ่ำนะครับนี่เอ็นแก้ว อันนี้เอาไปลวกกินไม่ได้มันเหนียว เดี๋ยวผมหั่นหั่นแล้วก็ผมผมว่ากินอย่างนี้เลยพี่น้องไม่ต้องเอาไปลวกละเสียเวลา อย่างนี้อร่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวหั่นก่อน นี่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย ตุนไว้ ตุนหม้อดินไปเรื่อยๆพี่น้องนี่นะ นี่นะใส่เข้าไปเลยครับใส่ไปในหม้อเลยนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันฟูเป็นก้อนใหญ่เลยครับ เป็นเนื้อตุ๋นแบบขั้นเทพเลยนี่ นี่นะ อืมอร่อยมากเลย ทีแรกมีอีกสูตรหนึ่งนะผมจะหั่นตะไคร้เป็นฝอยเป็นฝอยเป็นฝอย ตั้งน้ำเดือดๆเอากระทะมารวนเพื่อใส่น้ำซุปลงไป เอาน้ำซุปลงไปแล้วก็เอาเนื้อลงไปรวนรวนพอสะดุ้ง ก็จะมาเสริมแต่ว่ากินอย่างนี้ ถูกใจครับได้เรื่อง น้ำจิ้มวันนี้ขอมอบไปประกาศให้ตัวเองเลยครับ สุดติง มาพี่น้องกินได้เรื่อยๆนี่ ระหว่างที่เราตุ๋นไปน้ำซุปมันก็จะออกมาเรื่อยๆน้ำซุปในการตุ๋นครับน้ำซุปก็จะเข้มข้นยิ่งตุ๋นกับ เตามานี่ สุดติง ขออนุญาต กล้องมาดูหน่อยนะกล้องนะ น้ำซุปเราพี่น้องดู เข้มข้นใส่เขาเรียกว่าใส่อะไร เราใส่นี่เอ็นแก้วเริ่มมาแล้วเห็นเนาะพี่น้องเห็นก็เอ็นแก้วเริ่มมาแล้วนี่ เราใส่ซุปเนื้อก้อนเข้าไป ซด ชิมให้ดูครับพี่น้อง อืม ร้อนต้องซดแบบเกาหลีแบบนาเล่ว่า โอ้โห สมุนไพรไทยมาเต็มๆครับพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูด โอ้โหนี่ขายได้เลย ขายได้เลยพี่น้อง สุดติงครับอืมขอซดน้ำแกงให้ดู เจ้าห้องเสียวัดมา สดแบบบั้งไฟล้านเอานะ <laughs> สุดติง นี่เดี๋ยวไปเอาจานมารวนเดี๋ยวจะเสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมกินเลยครับพี่น้องอร่อยมาก ตู้เย็นในรถลุงเด่นก็เย็นเกินพี่น้องดู อ่าตู้เย็นแบบ สั่งลบสิบองศาครับใส่อะไรเข้าไปก็เป็นวุ้นได้เลย อากาศร้อนๆพกรถตู้นี่ไปไหนก็คือว่าถือว่าดีครับเป็นเป็นวุ้นตลอด ชื่นใจมากครับรสชาติดีมากเลย เอาช้อนข้อแป๊กเป็นวุ้นเลยเย็นมากเลยครับไปไปพี่น้องจวดๆกันแล้วอร่อยเลยครับ มาเลยมาเลยพี่น้องเวลากินนี่น่องลาย เสิร์ฟพร้อมอย่างนี้เลยพี่น้องอันนี้เหมาะ กล้องมาเลยกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะที่นี่นะเวลาน้ำเดือดๆอย่างนี้นะใกล้เกินนี่นะ ถ้าใกล้เกินมันจะอ่า นี่ มันจะเป็นฟองมันจะเป็นขาวๆนี่จุ่มไปเลย โอ้เยอะไปหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องดู นี่ ตักตักมานี่ กำลังหวานครับพี่น้อง สีของนึ่งน่องลายกำลังได้ครับพี่น้องเนี่ยดู โอ้ อย่าให้มันสุกนะครับถ้ามันสุกมากมันจะแข็งครับ อย่างนี้นี่หวานครับแล้วน้ำซุปดูครับสีของน้ำซุปนี่พี่น้องเป็นยังไงอืม น้ำลายน้ำลายมาเลยเข้มข้นมาก สูตรนี้คือแบบ พี่น้องดู เนี่ยได้ที่เลยครับพี่น้องนะ ลวกพอสะดุ้งครับเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเขาทำเลยนะน้ำซุปแบบพี่น้องดู มันมันไม่เหนียวครับเนี่ยสายเนื้อน่องลายต้องชิมแบบนี้แล้วก็เวลาจะชิมครับก็ต้องนี่เลย น้ำจิ้มวันนี้ น้ำจิ้มมา ราดมาเลยครับพี่น้อง โอ้น้ำลายผมไหล เชื่อไหมครับวันนี้ผมทำเองน้ำลายผมไหลเองครับน้ำลายผมแตกเองนะครับเนี่ย พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวดู สายเนื้อผมบอกเลยว่าปีใหม่นะ สงกรานต์นะ กินกับพี่กับน้องครับพี่น้องนี่เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวใครชอบกระหล่ำปลีชอบผักหลายๆอย่างก็ลวกไปนี่ เนื้อน่องลาย มาแล้วพี่น้อง อันนี้นุ่มจริงลวกแป๊บเดียวแล้วชิมเลย น้ำลายแตกเองครับทำเองน้ำลายแตกเอง อืม อืมสายเนื้อต้องลอง อืม เพี้ยหัวดี ดีวัวลุงเด่นกลิ่นสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืมลวกแบบนี้แบบเทพจริงครับ ลวกแบบนี้นี่เทพเลยพี่น้อง มันจะกรอบเด้งแล้วไม่เหนียวครับสู้เด้งสู้ลิ้น อืม ผมว่าเป็นเมนูที่สุดแห่งปีของผมนะ ไอตัวเล็กๆเนี่ย ไอ น่องน่องอันไซส์เล็กๆเนี่ยครับ มันแบบ มันเด้งมันพยายามสู้กับลิ้นเรา แล้วและรสชาติของน้ำซุป โอ้ย เวลาเคี้ยวเข้าไปครับ มันมีรสการเด้งแบบ อืมเนื้อมันจะเด้งๆ ส่วนนี้อร่อยจริงสมราคาครับไอ้บอกไว้ก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเอาเนื้อน่องลายมาจุ่มแบบนี้ และยิ่งเป็นเนื้อน่องลายตัวเล็กๆเนี้ยโอ้รสชาติดีครับ อืม ได้เรื่องได้เรื่อง ลองดูนะครับผักไผ่ผักแพรว ถ้าทำเนื้ออย่างยายทันยายทันนี่บางทีทำหมูกระทะนะครับแกก็เอามาใส่เอาราก ล้างต้นมันใหญ่ๆนะครับล้างต้นมันแล้วก็เอามาใส่ น้ำซุปจะหอมกลิ่นเนื้อครับพี่น้องแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดๆก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วันนี้มีความหอมของ ขี้เพี้ยเข้าไปเพิ่ม เด็ดมาก มันแบบรุดๆๆๆเข้าไปเลยครับมันจะแบบ บอกไม่ถูก ใช่เลย ขอเบิ้งครับขอเบิ้งกล้องมาดูนะครับกล้องมาดู ถ้าเวลาไปซื้อนะครับขอตัวเนี้ย ไอตัวเล็กๆตรงเนี้ย มันจะสุดติ่งครับ เวลาจะกินก็นี่ พี่น้อง เหมาะขนาดไปน้อง ใส่ไปเลยอ่ะลวกทีละหน่อยครับ กล้องตามมานี่ กล้องอย่าเข้าใกล้เกินเดี๋ยว มันจะเป็น มันจะเป็นความร้อนลวกลวกหนึ่งสองสามเอาเลยครับพี่น้อง อืม โอ้ย อันนี้คือเอ็นแก้วที่เราต้มไว้กล้องกันดูดูหน่อยนี่เริ่มเริ่มละเริ่มเหลืองแล้วครับเอ็นแก้วครับพี่น้อง อันนี้นี่ใครกินสุดท้ายนี่ แซ่บไปละนี่นี่นี่พี่น้องดู เอ็นแก้วเราโอ้โห <laughs> เป็นยังไง อ่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ซุปน้ำซุปแบบธรรมชาติ original ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม โอ้ย ซุปเนื้อก้อนใส่เข้าไปเนี่ย มันกลิ่นของก๋วยเตี๋ยวเนื้อชัดๆนะครับใช่เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาก็จะไม่มีกลิ่นของใบมะกรูดตะไคร้หรือว่าข่าอันนี้มีข่ามีตะไคร้ ถ้าเอาน้ำจิ้มใส่ปุ๊บ เป็นกึ่งต้มแซ่บกึ่งต้มขมรสชาติแบบ เนี่ยชิมดู อืม คนนี้ก็สรรหากินจริงไอ้ตรงน่องลายเนี่ย ลำแต่แต่ นี่ครับลวกมาแบบนี้นะ ถ้าร้านอาหารไหนที่เขาแต่ว่าปริมาณของการทำแต่ละวันมันก็อาจจะไม่เยอะพอที่แบบร้านอาหารเนี่ยเนี่ยพี่น้องดู ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยครับพี่น้อง เวลาชิมมาก็คือ ขอขอ ขอน้ำซุปเพิ่ม น้ำซุปนี่สีทอง ดู น้ำหม้อน้อยเดียวเนาะเราก็ใส่เนื้อใส่เอ็นตุ๋นลงไปครับน้ำซุปมันเลยแบบ ชูมาก น้ำซุปแบบจะชูมาก โอ้ย ปล่อยแม่เลย ล้ำแต่แต่ น้ำจิ้มนี่ก็เติมเพี้ยเข้าไปเข้มข้นขึ้น นี่ ดู <laughs> โอ้โหช่ำๆครับพี่น้องช่ำๆครับช่ำๆนะเรื่อง วันนี้รู้สึกว่า มันคิดว่ามันอยู่บ้าน มาอยู่บ้านมาอยู่สวนมาอยู่นาอย่างนี้นะมากินกับข้าวแบบนี้แต่ว่าอร่อยแบบ เหมือนไปกินอยู่ร้านอะไรหรูๆแบบแพงๆมากเลย ล้ำ เดี๋ยวใครชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน่อย ขึ้นช่ายครับ กะหล่ำปลีซอยใส่ได้จะกินแบบเนื้อจุ่มได้ แจ่วฮ้อนไป ขอเติมนิดหน่อยผักพวกนี้แล้วแต่คนชอบนะ เติมปุ๊บ ตักเลย อย่างผมนี่ พอให้ผักสะดุ้งมันก็จะมีความหอมของ เอ่อกลิ่นน้ำมันหอมระเหยของผักแต่ละชนิดครับพี่น้องไอตัวนี้ก็คือ ขึ้นช่าย เข้ากับเนื้อดี อู้เอ็นแก้วทะลักหมดแล้วครับตัวนี้ นี่พี่น้อง เวลาชิมก็นี่เลย อืม อันนี้ออกไปทาง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลวกแบบโจ๊ะๆลืมไป มีกระเทียมครับเดี๋ยวลวกกินกับกระเทียมหน่อยนี่ สองชิ้นนะจุ่มไปเลย จุ่มใส่ในนี้ น้ำซุปเริ่มแห้งครับพี่น้อง อร่อยเกิน น้ำซุปเริ่มแห้ง นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ นี่นะเดี๋ยวให้กล้องดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะนี่นะ น้ำจิ้มมาพี่น้องกล้องกล้องดูนะราดนี่นะ ราดไปกับอันนี้นะ ตักมันอย่างนี้เลยนะนี่นะ ครับ ใครอยากเพิ่มอรรถรสความแซ่บ กินกับกระเทียมเข้าไปหนึ่งกลีบ นะ ชิมดู ร้อนมากนะ ขมหวาน กระเทียมอีก สุดๆครับพี่น้อง สุดยอด
มาแล้วครับพี่น้องก็ อี พี นี้จะขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้เป็นกับข้าวที่ลุงเด่นบอกได้เลยว่าอร่อยที่สุดเลยวันนี้เออแซ่บจริงครับสูตรนี้เดี๋ยวต้องเอาไปให้ทีมงานเราได้ชิมครับอ่าเพียบ้านแม่มันนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนื้อลวกสะดุ้งแบบจุ่มมาอย่างนี้นะใช้ได้เลยครับรสชาติดีมากเลยเอออร่อยถูกใจลุงเด่นที่สุดนะครับพี่น้องก็นั่งกินจนมืดนะก็อร่อยเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับพรุ่งนี้มีภารกิจในการไปทำงานโรงเรียนต่อมีงานส่วนตัวเนาะก็จะไปทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นๆมา พรุ่งนี้ น้ำชลประทานจะมาแล้วนะอ่าเราเอารถตู้ ชาร์จไปเต็มๆ ไปนั่ง เล่นน้ำกันครับเป็นใกล้ช่วงจะสงกรานต์แล้วพี่น้องนะคลิปนี้ถ่ายวันทวันนะถ่ายคืนนี้นะครับคลิปนี้พรุ่งนี้ลงคลิปต่อเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรับชมจนจบ อี พี นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ รอติดตามการเดินทางโรงเรียนต่อนะครับพี่น้องสวัสดีครับ